สวัสดีค่ะวันนี้พบกันที่ช่องน้องเกล้า channel นะคะ วันนี้น้องก็มีภารกิจนะคะ คือเอาอาหารไปให้แม่หมูนะคะ ไป มาไปเอาอาหารให้แม่หมูกันครับ เอายกขึ้น เอาอาหารมาด้วยจ้า ไป
ไป
ไปให้แม่หมูกัน แม่หมูอยู่ตรงไหน มา อยู่ตรงนี้มา จ้า จ้าเอาไปให้แม่หมูกันนะครับ เดินมาเลยครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยแม่หมูของน้อง ครับน้องเดินเลย ไปตามไปตามไป น้องเกล้าก็จะไปหาแม่หมูกันนะครับ หมู หมูอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กเลี้ยงหมูเอาเจอแล้วครับ ไหนครับ แม่หมูน้อง อ๋อแม่หมูอยู่ตรงนู้นนะครับ เลี้ยงไว้ตรงนู้นนะคะ เลี้ยงไว้ในป่ายางจ้า เดินครับ ส่วนมากน้องก็จะมาดูนะคะ วันนี้ก็ ให้มาให้อาหารเองครับผม นู่นครับ แม่หมูก็กำลังรอแล้วครับ ดูสิเอาเดินไปเลย นี่นะคะ แม่หมูสองตัว นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วนี่ก็น้องเกล้าครับมา เอาอาหารตั้งก่อนครับ เอามาตั้งตรงนี้ก่อนครับ ให้ดูสิ นี่แม่หมูน้องมาแล้ว นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จ้าแม่หมูกำลังร้องแล้วอะ น้องเอาไปหมูเลยครับนี่แม่หมูเอาไปเลยนี่ไปเลย เอาจับเลยครับ เอาไปให้แม่หมูเลยครับ นี่อยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ อาหารก็มาแล้ว นะครับ น้องก็ นะครับตอนนี้ก็ ยังฝั่งนี้อีกครับ บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่เบลน้ำมาให้นะ ไหนครับน้ำถึงยัง เอาที่ดี ถือน้ำนะ นี่นะคะ คนให้อาหารหมูแล้วก็ให้น้ำหมูนะครับ ก็จะเป็นคนนี้นะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะเดินไปคอกนู้นแล้วก็คอกนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ให้น้องให้น้ำหมูก่อนนะครับ ครับ น้องเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเหรอครับ
ครับน้องแก้วก็อยู่ประมาณนี้เลยครับแม่พาไปดูหมูหน่อยครับแม่หมูครับพาไปดูลูกหมูหน่อย น้องไม่รู้ครับพาไปหน่อยสิดูหมูหน่อย ไปดูลูกกันพาไปดูลูกหมูหน่อยครับไหนลูกครับลูกหมูของน้องอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ตัวใหญ่ไหมใหญ่อ่ะดูหน่อยสิใหญ่ไหมโอเคก็ใหญ่อยู่นะคะตอนนี้น้องก็ยังไม่ได้เดือนดีนะครับ แล้วก็น่ากลัวมากด้วย น้องก็กลัวนะคะเพราะหมูมันกัดนะจ๊ะแฟนกัดจ้า เดี๋ยวดูของลูกหน่อยข้อนี้ครับเดินมาเลย เดี๋ยวดูข้อนี้สิ ข้อนี้ก็10 ตัวนะคะซึ่งแน่นอนที่ตัวนี้จะใหญ่กว่าข้อเมื่อกี้นะคะเพราะว่าข้อนี้กินเก่งมาก นะจ๊ะ แล้วก็มีข้อเล็กกว่านี้อีกข้อนึงนะคะไปดูข้อเล็กกัน เอาเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนไปก็เจอกองทรายค่ะก็แวะทักทายมันหน่อยนะแวะทักทายกองทรายก่อนครับแป๊บนึงนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็เริ่มแล้วครับ ดูครับคอกที่ว่าเราจะไปกันนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่นิดเดียวใกล้นิดเดียวแต่กองทรายเป็นอุปสรรคนะคะทุกคน ก็เริ่มฝันมือครับ ไปดูหมูยังอ่ะไปไปดูตรงนู้นไป เอาเดี๋ยวนี้ไปไปดูตรงนู้นก่อน วันนี้คงไม่ถึงแล้วครับน่าจะนอนลงไปแล้วกับกองทรายแล้วนะคะน่าจะได้ชมตรงนี้แล้วล่ะจ้า แล้วเมื่อไหร่จะถึงคอกหมูคะ ไปหาตรงนู้นยังไปไหนเดี๋ยวขึ้น
น้องก้าก็ไปเอาของเล่นมานะครับ แล้วก็เริ่มเล่นกองทรายแล้วนะจ๊ะ ในของเล่นน้องมีอะไรบ้างดูหน่อยสิครับ อ๋อมีเนี่ยครับ มีอะไรอีกครับ ไหนเอามาดูหน่อย ไหนดูของเล่นน้องหน่อยสิครับ อ๋อนี่นะคะ ไหนน้องเอารถลงมาเล่นหน่อยสิครับไหนรถน้องอ่ะ
นี่
หยิบมาเลยจ้า
นี่
หยิบมา
กู
ไม่เอาหรอ
โนนี่
โนทำอะไรนั่นน่ะ น้องขุดดินเหรอครับ น้องไหวไหมเนี่ย เอาไหว กำลังขุดดินทำอะไรอะครับ
ไร
น้องก็เริ่มแล้วครับเริ่มละเลงเล่นของเล่นในตะกร้าเลยนะคะ ไหนเทออกมาดูหน่อยซิมีรสอะไรบ้าง
Quick.
ทราย
Boy.
รสเหรอครับ อ๋อเอารถมาแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับ หลังจากให้อาหารหมูเสร็จน้องก็จะเล่นทรายตรงนี้เหรอครับ อ๋อน้องหมูนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งน้องก็ไม่ได้เอาอาหารมาให้นะคะเพราะว่า น้องไม่ไปแล้วจ้ะ น้องมาเจอกองทรายแล้วก็ รออาหารจากพ่อไปก่อนนะจ๊ะลูกหมูจ๋า ส่วนหน้าที่ล้างคอกก็เป็นหน้าที่ของพ่อเขานะครับ เราก็มีอาที่แค่ให้อาหารหมูแล้วก็ มาเล่นทรายนะคะ เนี่ยเล่นทรายอยู่ตรงเนี้ย นี่ครับของเล่นน้องนะครับ ไหนดูซิมีรถอะไรบ้างเนี่ย
ไม่
เอาไปแล้วพอไปไหนครับ
บ
เอาพอ ครับก็เล่นอยู่บริเวณนี้แหละครับ ไม่ไปไหนหรอกครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามผลงานของน้องเกล้าอีกนะครับ
ไม่
สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไหนจุ๊บบายหน่อย จุ๊บบายสวัสดีครับด้วยครับ สวัสดีครับ
ใจ